สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพอจะมาบอกวิธีนะคะในการสร้างรายได้นะคะจากนายหน้า TikTok โดยการใช้ เอ ไอ กันค่ะทุกคนว่าเรานะคะจะต้องทำอะไรกันบ้างนะแต่ว่าก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะส่วนถ้าใครพร้อมแล้วนะคะวันนี้เนี่ยเรามาฟังรายละเอียดกันเลยดีกว่าค่ะก็ต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับนายหน้า TikTok เนี่ยก็เป็นช่องทางนะคะในการหารายได้เสริมนะคะที่เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็คงอยากที่จะเข้ามาทำนายหน้ากันนะคะโดยการที่เราเนี่ยจะเป็นนายหน้า TikTok ได้นะคะนั่นก็คือเราเนี่ยจะต้องมีผู้ติดตามนะคะ หนึ่งพัน คนค่ะเพื่อนๆโดยพอเรานะคะมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนแล้วนะคะทาง TikTok ค่ะเขาก็จะส่งคำเชิญมาให้เรานะคะว่าเราเนี่ยต้องการเป็นนายหน้ากับเขาหรือเปล่านะคะซึ่งการเป็นนายหน้าตัวนี้นะคะนั่นก็คือการที่เราเนี่ยติดตะกร้าสินค้านะคะในคลิปวิดีโอของเราค่ะคือเราเนี่ยอาจจะทำรีวิวสินค้านะคะเช่นอาจจะทำรีวิวมือถือเครื่องนี้นะคะแล้วก็ติดตะกร้าสีเหลืองๆเอาไว้ค่ะแล้วถ้ามีคนนะคะมากดสั่งซื้อสินค้าเนี่ยผ่านตะกร้าของเรานะคะเราเนี่ยก็จะได้รับมาเป็นค่าคอมมิชชั่นนั่นเองค่ะนั่นก็คือการทำนายหน้านั่นเองนะเพราะฉะนั้นนะคะใครที่อยากเป็นนายหน้า TikTok นะคะก็อย่าลืมปั้นช่องของเรานะคะให้มีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนกันก่อนนั่นเองค่ะโดยวิธีการนะคะหรือคำเชิญของเขาจะเป็นยังไงนะคะพอเนี่ยได้มีการทำคลิปนี้นะคะแยกเอาไว้ให้แล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถไปดูที่คลิปนี้ก่อนได้เลยนะคะว่าขั้นตอนในการทำจะต้องทำยังไงเนาะหลังจากนั้นนะคะพอเราเนี่ยมีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน แล้วนะคะเปิดเป็นนายหน้า TikTok กับทาง TikTok เรียบร้อยแล้วค่ะก็ตามชื่อคลิปเลยนะคะที่วันนี้เนี่ยพลอยบอกแล้วนะคะว่าเราเนี่ยจะนำ เอ ไอ นะคะเพื่อนๆนะมาช่วยสร้างนะคะรายได้จากตัวนายหน้า TikTok ค่ะโดย เอ ไอ ที่เราจะใช้กันนะคะนั่นก็คือ Chat GPT นั่นเองค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าเขาเนี่ยเป็นช่องทางการแชทนะคะที่ทำให้เราเนี่ยแชทเราก็ได้ข้อมูลที่เยอะมากๆเลยนะคะซึ่งถ้าใครเนี่ยอยากจะเริ่มใช้ Chat GPT นะคะก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้เลยค่ะโดยพลอยเนี่ยมีการทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ข้างล่างแล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถกดผ่านลิงก์ด้านล่างนะคะที่พลอยแปะเอาไว้ให้นะคะแล้วก็ดาวน์โหลดนะคะตัวแอปพลิเคชันของ Chat GPT กันมาได้เลยค่ะโดยขั้นตอนนะคะจะต้องทำยังไงนะคะเราจะต้องส่งคำสั่งยังไงแล้วเอาคลิปวิดีโอเนี่ยไปทำยังไงต่อนะคะเดี๋ยวพลอยไปบอกกันในขั้นตอนต่อไปไปดูกันได้เลยค่ะโอเคค่ะเพื่อนๆก็ให้เพื่อนๆนะคะกดที่ลิงก์ด้านล่างตามที่พลอยบอกนะแล้วก็ดาวน์โหลดนะคะตัวแอปพลิเคชันของ Chat GPT มาได้เลยค่ะพอเรานะคะทำการดาวน์โหลดติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็เปิดเข้าไปในแอปพลิเคชันของเขากันได้เลยค่ะซึ่งเพื่อนๆนะคะก็สามารถล็อกอินนะคะเข้าสู่ระบบด้วย Gmail ต่างๆของเราได้นะคะเพื่อนๆก็ล็อกอินให้เรียบร้อยค่ะพอเราล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราเนี่ยจะมาเข้าสู่หน้าแอปหลักของเขานะคะเป็นแอป Chat GPT ตัวนี้นะคะเพื่อนๆพอเรานะคะเข้ามาสู่หน้าหลักกันแบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆนะวิธีการนะคะที่เราเนี่ยจะสามารถสร้างรายได้เสริมนะคะจากตัวในหน้า TikTok นะคะโดยการใช้ เอ ไอ ค่ะก็คือเรานะคะเพื่อนๆจะมาใส่คำสั่งนะคะในตัว Chat GPT ค่ะเพื่อนๆโดยเราเนี่ยจะมาขอความคิดเห็นเขานะคะว่าเราเนี่ยควรจะไปทำคลิปวิดีโอสั้นยังไงดีนะคะหรือว่าเฮ้ยฉันมี Product สินค้าอยู่ตัวหนึ่งแบบนี้อยากจะเอา Product ตัวนี้ไปทำเป็นคลิปวิดีโอสั้นแต่ว่า เหมือนเราไม่มีไอเดียค่ะเพื่อนๆ คือเราไม่รู้ว่าเราจะถ่ายสินค้าตัวนี้ยังไงดีให้มันดูน่าสนใจนะคะ หรือว่าให้แบบเฮ้ยมีคนซื้อของชิ้นนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมาถาม เอ ไอ หรือว่า Chat GPT กันค่ะว่าเฮ้ยฉันเนี่ยควรจะทำสินค้าชิ้นเนี้ยแต่ว่าควรจะต้องแบบใส่รายละเอียดยังไงในการทำคลิปนะคะ หรือว่าจะต้องถือ product แบบไหนนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราจะมาถาม เอ ไอ กันค่ะ ก็เพื่อนๆนะคะสามารถกดที่คำว่าถามอะไรก็ได้นะคะ กดเข้าไปได้เลยนะคะเขาเนี่ยก็จะให้เราเนี่ยพิมพ์ค่ะ สิ่งที่เราอยากถามเข้าไปนะคะ เพื่อนๆเนี่ยก็พิมพ์ไปได้เลยนะ เดี๋ยวพลอยเนี่ยจะลองพิมพ์ให้ดูกันค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆตอนนี้นะคะพลอยเนี่ยมีการพิมพ์คำสั่งนะคะเป็นคอนเทนต์นะคะคลิปสั้นนะคะ power bank เนี่ยช่วยคิดสคริปต์ให้หน่อยนะคะว่าพลอยเนี่ยควรจะทำเป็นแบบไหนนะคะพลอยก็จะกดส่งไปเลยค่ะเพื่อนๆอ่านี่นะคะเขามาแล้วนะคะเพื่อนๆ เอ ไอ บอกเลยว่าทำงานเร็วมากนะคะใน Chat GPT นะส่งปุ๊บนะคะคำสั่งนิดเดียวเองนะคะเขาพิมพ์รายละเอียดมาให้เลยอ่ะแน่นอนนะคะนี่คือตัวอย่างสคริปต์นะคะสำหรับคลิปสั้นรีวิวนะ power bank นะคะที่กระชับนะคะเหมาะสำหรับ TikTok และ Reel ค่ะเพื่อนๆอ่ะแน่นอนความยาวนะคะประมาณ สามสิบถึงหกสิบ วิค่ะ บอกเลยว่าละเอียดมากๆนะคะ ให้มากันตั้งแต่เปิดคลิปเลยนะคะ มือถือแบตจะหมดนะคะอ่ะมีเสียงเตือนแบบนี้โอ้ยแบตหมดตอนนี้เลยเหรอเนี่ยโอ้โหเขามีบทพูดให้ด้วยนะคะเพื่อนๆนะเราก็สามารถใส่ react ของเราเข้าไปได้นะคะเนี่ยนะคะเขาจะบอกเลย แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่าเรามีสิ่งนี้นะคะ นั่นก็คือตัว power bank นั่นเองนะเพื่อนๆก็ถ้ามี power bank หรือว่ามีสินค้าอยู่แล้วนะคะ เราก็จับมาทำคลิปนะคะ ตามที่เขาบอกกันได้เลยนะอ่ะเขาก็จะมีการบอกต่อด้วยนะคะว่าให้เราเนี่ยซูมนะคะ power bank แบบเท่ๆนะคะ เราก็ซูมตามเลยอ่ะแล้วก็ใส่เทคนะคะชื่อรุ่นด้วยนะคะอ่ะเนี่ยเขาก็บอกด้วยนะว่าเทคเนี่ยก็มีความสำคัญนะคะในการทำคลิปสั้นเพื่อให้คนเนี่ยเห็นแล้วเกิดการสนใจนั่นเองเนาะแล้วเขาก็จะบอกต่อนะคะว่าเสียงเราก็พูดต่อนะคะว่านี่คือ power bank นะคะชื่อรุ่นนี้นะที่มาพร้อมกับจุดเด่นอะไรบ้างนะคะ เราก็ไปดูตัว product ตัวนี้นะคะว่าเออเขามีจุดเด่นอะไรบ้างกี่มิลลิแอมประมาณนี้นะคะทุกคนนะแล้วก็โชว์การใช้งานจริงนะคะอ่ะอย่าง power bank รุ่นนี้นะคะเขามีที่แปะนะคะเพื่อนๆอ่ะพอมีตัวแปะตัวนี้เนาะเราก็สามารถแปะแบบนี้ได้ แบบนี้เราก็เอาไปทำคลิปได้นะว่าเฮ้ยเนี่ยไม่ต้องมีสายชาร์จเลยนะ แต่ว่าสามารถนำตัว power bank ตัวนี้นะคะมาแปะกับมือถือได้เลยอ่ะตัวนี้เราก็ใส่เป็นบทพูดเพิ่มเข้าไปได้นะคะ อย่างตัวนี้เขาก็อาจจะชาร์จไวเวอร์มือถือขึ้นแบตทันใจแบบนี้นะคะอ่ะพอทำแบบนี้แล้วมือถือเราก็คือแบตขึ้นเร็วนะคะ แล้วก็พูดจบแบบติดตลกนะคะอ่ะเขาก็มีมุกให้เราสักนิดนึงด้วยนะคะ ใครยังไม่มี power bank ดีๆแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าพลาดเห็นไหมเพื่อนๆเขามีการใส่คำพูดให้แบบว่าเฮ้ยมันเกิดการกระตุ้นนะคะให้คนที่ดูคลิปวิดีโอของเราเนี่ยอยากซื้อนั่นเองนะคะ ของมันต้องมีลืมเรื่องแบตหมดไปเลยแบบนี้นั่นเองนะคะ คือเขาเนี่ยบอกเป็นสคริปต์ที่ละเอียดมากๆนะคะ มีการพูดถึงการใช้มุมกล้องว่าเราควรใช้ยังไงนะคะ ซูมเข้ายังไงซูมออกยังไงนะคะ หรือว่าการใช้เสียงของเรานะคะ ควรจะมีคอนเทนต์ที่เป็นแบบไหนนะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเนี่ยมี product อยู่ในมืออยู่แล้วนะคะ แบบของใช้ในบ้านง่ายๆก็ได้นะคะเพื่อนๆเราก็หยิบจับมาเลยนะคะ แล้วก็เข้า Chat GPT นะคะ แล้วก็พิมพ์คำสั่งแบบนี้ไปนะคะ ซึ่งจริง ๆ แล้วนะคะเพื่อนๆ ถ้าดูจากคำสั่งที่พลอยบอกเขานะ คือมันสั้นมากๆเลย พอแค่พิมพ์ว่าอ่ะคอนเทนต์คลิปสั้น power bank ช่วยคิดสคริปต์ให้หน่อย แต่คือรายละเอียดนะคะมาครบมากๆเลย เพราะฉะนั้นนะคะใครที่รู้สึกว่าไอเดียตันนะคะหรือว่าไม่มีไอเดียในการทำคลิปเลยนะผู้ติดตามฉันครบพันแล้วเปิดสร้างรายได้มาแล้ว แต่ว่าเฮ้ยไม่มีคนซื้อนะคะก็ลองให้ เอ ไอ นะคะมาช่วยเราในการทำคลิปวิดีโอค่ะเราเนี่ยก็จะมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นในการทำนายหน้านั่นเองนะคะเพื่อนๆที่สำคัญนะคะคลิปสั้นที่เราทำมาแล้วนะไม่ได้ลงได้แต่เพียงช่องทาง TikTok นะคะยังสามารถนำไปลง Reel นะคะของทาง Facebook เนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ยังมีแพลตฟอร์มอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะที่ตอนนี้เนี่ยเขาก็ให้เราเนี่ยสามารถไปลงคลิปสั้นนะคะแล้วก็ติดตะกร้ากันได้นั่นเองค่ะเพื่อนๆบอกเลยนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปวิดีโอที่ดีมากๆนะคะใครที่เป็นสายการทำนายหน้าอยู่แล้วนะคะ Affiliate Marketing อยู่แล้วนะคะก็บอกเลยว่าไม่ควรพลาดเลยค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็เอาวิธีดีๆมาฝากกันเอาไว้เท่านี้ค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ของพลอยเนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอีกเนี่ยคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะที่สำคัญนะคะเพื่อนๆในคลิปหน้านะคะพลอยจะไปบอกช่องทางกันค่ะเวลาที่เราเนี่ยทำคลิปวิดีโอมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมีช่องทางหรือแพลตฟอร์มอะไรบ้างนะคะที่เราสามารถนำไปโพสต์แล้วก็สร้างรายได้ได้บอกเลยนะคะว่ามีมากถึงหกแพลตฟอร์มนะคะเพื่อนๆนะบอกเลยว่าคลิปต่อไปก็ไม่อยากให้พลาดเลยค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะฝากกันเอาไว้เท่านี้วันนี้พลอยก็ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย